ไม่ว่าเกิดเป็นคนหรือเป็นสัตว์
ใสดี
มีโลกที่ทรมานอย่างยิ่ง คือโลกความหิว ทุกวันทุกวันก็ต้องหากิน คนก็ต้องหากิน กินอิ่มแล้วก็เริ่มหิวขึ้น หิวขึ้นอีก ต้องหากินมื้อต่อไป
พลังเพิ่มเยอะเลย
เหมือนอย่างเจ้าควายน้อยตัวนี้ก็
พลังขาเพิ่มขึ้น
กินหญ้า อยู่ริมแม่น้ำ
เหยียบน้ำเย็นๆแล้วพลังขาจะไม่เพิ่ม
แม่น้ำใหญ่เนาะ
เออ
กินหญ้าอยู่นี่ทั้งวันหญ้าก็ยังเขียวขจีอยู่ริมแม่น้ำ ตอนนี้เราก็อยู่ ริม
อะไร
แม่น้ำ อีกประมาณ30 กิโลก็จะถึงอำเภออุ้มผาง ก็ แวะ
ภาพนะครับขอภาพหน่อยครับ
ริมน้ำก่อน
ขอภาพหน่อยครับ
แวะริมน้ำกันนะวันนี้ หาความชุ่มฉ่ำของ สายน้ำก่อน น้ำก็
เหยียบน้ำหน่อย
ไหลแรง ไม่รู้ว่าไหลมาจากดอยไหนนะเนี่ย ก็น้ำใสไหลเย็น ไม่เห็นตัวปลาเพราะว่าน้ำตื้นมาก ก็จะมีแต่
ขึ้นละ
สัตว์เล็กสัตว์น้อยอ้าวเจอนี่ไง เพื่อนฝูงก็อยู่ตรงนี้นอนเล่นน้ำอยู่นี่เองนึกว่าอยู่ตัวเดียว โอ้กินอิ่มแล้วก็มานอนเย็นๆอยู่ในน้ำ อีกตัวหนึ่งก็นอนอุ่นๆอยู่บนริมตลิ่ง อยู่ข้างบนอีกหนึ่งตัวอ๋อมีหลายตัวนะเนี่ย
น่ะอยู่ก็
ก็ครอบครัวควายตัวดำก็
จาน
อยู่กัน4ตัว ก็ยึดสถานที่ริมน้ำนี้เป็นที่อยู่อาศัย ใช้ชีวิตตามปกติประจำวัน ตัวนี้
เย็นเจี๊ยบ
อาหารอุดมสมบูรณ์กินอย่างเดียวอ้วนปีพีมัน ก็ เป็นบุญของเขาแล้วนะ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยอยากจะกินหญ้าละ ตัวนั้นก็กินหญ้าตัวนี้ก็เลยผอมหน่อยชอบกินน้ำแช่น้ำ ก็จะผอมกว่าเขานิดนึง ดีละดีละเนาะได้เกิดมาก็ยัง
อะไรวะที่มาพักกันนะ
มีของกินให้ดำรงชีวิตไปวันๆจนกว่าจะ
โอเค
หมดลมหายใจ หรือว่าจะโดนเขาขายไปย้ายไปอยู่ที่อื่น
อุ้มผาง
เหมือนปลาก็ ต้องว่ายทวนกระแสน้ำไปเรื่อยๆเมื่อออกลูกสืบพันธุ์แล้วก็ถึงคราวต้อง
10 โล
ดับสูญตายไปเหมือนกันโอ้ชีวิตมีแต่ความตาย พระพุทธองค์ก็บอกให้เราไม่ประมาทความตายอยู่เบื้องหน้าแน่นอน
ครับพี่
จุดหมายก็คือความตายละใครที่ หาประโยชน์ใส่ตนไว้ให้มากเพื่อ ภพภูมิต่อไปก็จะได้เสวยสุข จนกว่าจะได้เข้าสู่พระนิพพานก็รีบขวนขวายเอาเน้อ สาธุ สาธุ สาธุ